มันก็หาเรื่องบ่ยาย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่อง FARM Like channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้ขอไม่เปิดหน้านะเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เลยนะครับ
แพ้วัคซีน
วันนี้ครับผมจะมารีวิว
มันไป
แป๊บหนึ่งแล้วผมหาก่อนหาไม่เจอ
มันบอกมันฟัง บอกว่าแพ้วัคซีนเข็มสอง
ผมจะมารีวิวเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น ไม่เอาคลิปหน้าเอาคลิปมาแต่งนะครับเพราะว่ามีคนขอเอาไว้นะ
มันก็เลยเป็นแบบหัวใจล้นนะเดี๋ยวนี้นะเมื่อยเป็นเมื่อยเลย
นี่ เดี๋ยว คลิปนี้ขอรีวิว GTR ก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับ
เพีย เฮ็ดหยังก็เมื่อย
นี่ผม
เอาอันเพียไปซ้ายมันอยู่ในแม่เจนนั่นห้องนั่นน่ะ
ตั้งใจแต่งนะ นี่ผมตั้งใจแต่งเลยนะ นี่เป็นไงเป็นไง
โอ้ยอย่าไปสีดได้หมอโอ้ยอย่าไปสีดได้
เป็นไงเป็นไงอยู่แล้วเป็นไง
อย่าไปสีดได้ก็ตายแล้วก็ตายแต่เฮานี่สิตายอยู่นี่
ยอด เดี๋ยวไปเล่นกันเลย เดี๋ยวผม
คนก็ตาย
ไม่ได้ดิ ไป ด่านไฮเวย์แล้วกันแล้วค่อยไปด่านทะเลทรายนะครับผม ไปเลย ก็ขอไม่เปิดหน้าคลิปนึงนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจ
เกมมันไทเฮาจีนบ่ได้ว่าความดอกความดัน
นี่โอ้ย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 เลย นี่โอ้ยเบียดเข้าไปแล้วโหเข้าไปไวมากเลยทุกคน รถดูรถเราเลย
ซีดแล้วก็นั่งเบิ่งนั่งพัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนแล้ว เบรกมือ ฮะไปทางไหนไง ใครไปทางนี้นะครับ
มี
นี่เป็นไงเป็นไง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็แรงใช้ได้อยู่นะครับ นี่ดูข้างๆนะครับดูข้างๆ
เบลว่าสมาเขา
นี่ข้างๆก็หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ย
แล้วห้องฟังเขาก็ง่าย
เฮ้ยตำรวจ โดนปรับ 2,000 โอ้โห ตำรวจ จะปรับทำไม ไอ้ตำรวจ ไม่เป็นไรครับผมไม่เข็ดอยู่แล้ว
ห้องเขาหลายอยู่บ่ซัก
โอ้414 20 วอแพงไปเปล่า คันนี้ผมว่าจะสอนทำอยู่นะครับแต่คิดไปคิดมาน่าจะไม่สอนละ เพราะว่าแต่งงานอยู่นะครับ
ที่นอกที่นอนเขาป่วย
ไอ้ผมดูใน YouTube แล้วก็เอามารีวิวนะทุกคน
เตียง
เอ้ยมีรถตำรวจจับผมไม่ได้ โหแรงอยู่นะครับ แล้วก็เป็นประมาณนี้ ไปให้สุดทางแล้ว เอ้ยเมื่อกี้เกือบยกนะครับ เฮ้ยทะลุเสา ได้ ผมรับแต่งรถนะครับใครสนใจเข้ามาได้ แล้วอาจจะลายไม่สวยนะครับ พอวอลเกอร์ผมก็แต่งมาแล้ว R34 อ่ะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ขอลองเบิ้ลก่อน
แล้วคันใหม่
มาผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว 3 2 1 let's go
ก็มันไป
นะครับจังหวะนี้ยังไงผมกดล็อกถนนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดสูตรโกง ในสูตรโอ้โหสูตรโกง สูตรโกง300อย่างไวรถมีอาการส่ายเล็กน้อยนะครับ จังหวะนี้ ยังไง จะหลุดถนนหรือไม่ เริ่มหลุดแล้วนะครับทุกคนเรียบร้อยโดนปรับอีก 2,000 เป็น 4,000 แล้วนะครับโอ้โห เดี๋ยวนะครับ
เกมตู้จ้าพี่จุ้ย
ผมก็ยังไม่เข็ดเหมือนเดิมผมก็ไม่มีอะไรหยุดผมได้นะครับผมไม่มีอะไรหยุด FARM Like channel ได้ รถเต้นว่ะรถเต้น ว้าว
เฮียตีนะเฮียตีแม่ตัวแม่โต
ไอ้น้ำมันใกล้หมดแล้ว เฮ้ยโป้ง
อยู่ระวังไง
เฮ้ยขับเองรถขับเอง
เลยเฮือนเฮาเลยเฮือนนั้น น้องไปเลยเฮือนเฮาไปซอย
นี่มุมนี้ก็จะหล่ออยู่นะครับ
ไอ้ซอยที่ตรงเลยเฮือนเฮาอยู่แล้วก็ตรงไปอีกหน่อยแล้วก็เลี้ยวซ้าย
มุมนี้หล่อมากเลยนะครับ โอเค เฮ้ยชนอีกแล้วโอ้โหหน้
ตายเลย งวยตู้
ารถไปหมดแล้วดูดิ
หงายหลังแล้วก็
เป็นรถอะไรแล้วนะทุกคนถ้าเป็นชีวิตจริงถ้าขับได้นะผมยก ผม ทำมาจาก เฮ้ย ทำมาจากเศษเหล็กโล่กัปตันอเมริกานะครับถึงจะได้แข็งแรงถึงขับได้
นี่ผู้ใหญ่เทศก็ไปอันเขาเราอยู่
เนี่ยเขาทำรถประเทศไทยกันนะ
บัดนี้เขาก็เลยอันห่อเหรียญ
ผมไม่รู้ว่ามันทำสวยหรือเปล่านะแต่ผมไม่รู้อะ
เขาเอา
แต่ผมก็อยากทำอยู่นะ
ห่อเหรียญ2 บาท
ทำในรถก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวผม
แกะดู
เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำมันก่อนนะครับ
เอาไว้หนูแกะหน่อยไอ้ก็เลยว่าสิ พี่แกะดูอันนึงเหมือนนะ แกะดูสิแกะเดือนไหน
รอสักแป๊บนึงนะครับ โอเคเติมแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเปลือง
หมดแรง
เงินมีตั้ง12 ล้านแต่ว่าเติมอันนี้แค่24 บาทน้ำมัน จะเห็นโตเกียวป่ะทุกคนโตเกียวดิบอะ ดู and all of channel ไปแล้ว วู้ เดี๋ยวผมมาแวะเวียนวัยรุ่นอเมริกาหน่อยครับ โอ้ยผมแหลก
เขาใหญ่
เฮ้ยแมคคาเรนแข่งกับ350เฟรดี้อะ ไม่รู้ว่าผมไปจอดเท่ๆคูลๆผมจอดตรงนี้แหละเท่ๆคูลๆ เอ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีสอนแต่งก็ได้นะ
ไปให้มันเสร็จ
แต่ว่า เร่งสปีดสักนิดหน่อยแล้วก็ไม่เห็นหน้าเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันถ้าเห็นหน้ามันตัดยากมาก ผมแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ
ฝนตกสวด
ก็ขอโทษให้ด้วย ผมเป็นนักตัดมือใหม่ รถยังเอียงเลยอะ
อยู่ใส่
โอ้ยรถชนตูด
เฮ็ดงานขาบวมขาบวมบ่เซาเดี๋ยวนี้
ตูดบุบ เดี๋ยวแป๊บ
นั่งหลาย ปวดเบิด
นี่
แซมอุ่นซุมื้อซุมื้อ
ยังรอ ต้องเอามุมต่ำนะครับถึงจะเท่
โอ้ยมัน <coughs> งานสุดนี่นะหินงานหินเลยละเกมทั้งวิกเลยมีได้งานสุดเดียว ได้งานสุดเดียวเท่านี้ละ
ให้ดูด้านข้าง
แต่ว่ามันหลายโตมัน 300 กว่าโตเป็นเงินก็ 7,500
นี่ทั้งสองข้างเลย แต่ผม แต่งไม่ลายไม่เท่ากันนะ ความรู้สึกผมนะ
15 มื้อ นั่งเฮ็ดอยู่โพธิ์ตะทงวิกจนสิ
นี่เป็นไงเป็นไง นี่ดู เขายังเฟี้ยว
แล้วอยู่มันหักเมื่อยอ่ะมัน
เดี๋ยวไปแวะเวียนวัยรุ่นอเมริกันหน่อยดีกว่า
ล้านะ มันแบบมันสุมันงานสู่
อ๋อ เขาขับรถเดี๋ยวผมจะไปเบิ้ลเครื่องใส่เขานะ
ละมือสองมือต่อสีอ่ะสองมือต่อสีแปดสีอ่ะ
เดี๋ยวฟังเครื่องมากเลยโอ้โหน
มันเฮ็ดยาก
โอ้โหล้อเติมผมอยากได้ล้อเติมยังไง แต่ผมไม่มีปัญญาเติมอะครับ ก็ไม่ต้องเติมนะครับผม ถึงไม่เติมก็แรงได้นะครับ เขาขำใส่ผมว่ะ คนไทยว่ะผมก็คนไทยแต่ตั้งชื่ออังกฤษ เดี๋ยวนี้ Free Fire ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นหลายคลิปนะแต่ถ้าผมถ่ายคลิป
มีแนวเฮ็ด
Free Fire ผมไม่เห็นหน้าครับ
ก็เมื่อยอยู่เป็นโถ
คลิปมันยาวมากที่แกส่งไฟล์
บ่าวเราเอ๋ย เฮาสิเมื่อบ่ได้
อยากได้รถผมบ้าหนุ่ม
ถ้าลูกบ่เรียนบ่จบ
มานี่จอดคูลๆ เท่ๆคูลๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นออกทริปมาแตงครับแต่ไม่รู้ผมจะออกทริปกับใครนะเอาไม้หลุดเฉยเลยเดี๋ยวผมใส่ไม้แป๊บนึง โอเค เมื่อกี้ไม้หลุดครับขอโทษด้วย โอ้เมื่อกี้มันอันนี้มันใกล้คอไปหรือไม่เป็นไรนะ โอ้ เฮ้ยชุดแต่งว่ะชุดแต่งอะไรเนี่ย ซุปเปอร์จีนะครับ ของรถคิวเทลป้าแล้วก็1412ครับ นายอยากแต่งแบบนี้แต่ไม่มีปัญญา
มันโตได้เมื่อปัดก้นก็
เอ้ยเดี๋ยวว่าผมจะมีโปรเจกต์อันนี้มาอยู่นะครับ เดี๋ยวทุกคนรอดูได้เลย นี่ดูตูดยังสวยอ่ะ ภาษาญี่ปุ่นด้วย
มีงานเขามีงาน
อุ้ย ใครเบิ้ลเครื่องอยู่นั่นอ่ะ ดู โย
คนค่ะ
โยอุ้ยมีใครบินใครบิน
มีบ้านมีซอง
เฮ้ยใครบินวะ
เขามีเงินมีซาน
ใครบินนะทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นคนบิน โหดูท่าเต้น สุดยอด350
เอาเห็นประกัน
นี่ก็เป็น R34 แต่ผมไม่ได้มารีวิวนะ ก็สนุกกันพอแค่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายวู้